ครับผม
ฟันแท้หนึ่งคู่เพศเมียครับ
ฟันแท้สองคู่นะครับเจ้าเพชรตะวัน
ฟันแท้หนึ่งคู่เพศเมีย
ไปเลยพี่
ให้ท่านนำควายของท่านมาที่จุดพักคอยด้วยครับ
มึงครับผม
ฟันแท้หนึ่งคู่เพศเมียนะครับให้ท่านนำควายของท่านมาที่จุดพักคอยด้วยนะครับ
เพิ่งจะขึ้นไปฟันแท้สองคู่นะครับจากฟันแท้หนึ่งคู่เจ้าเพชรตะวัน ผู้ใดจูงนางหนุ่ยมือนี่ อ๋อคุณหน้าจูงมือนี่ ครับผม กำลังที่เขาประกวดแล้วนะครับ <laughs> มามาเพชรตะวัน
โอเคเลยนะครับ
ขอชมตัวจริงอีกรอบหนึ่ง
หัวหลุดเปิดประตูเลยครับ เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งครับเข้าสนามเลยครับ
เจ้าเพชรตะวันนะครับ
วันเจริญครับ
วันเจริญ
คอกควายบ้านดอนคูนครับลูกของข้าวเจริญกับแม่วันใหม่ครับของน้ำหมันครับ
ยี่พ่อบ่จูงบ่เมื่อนี่ให้ให้หน้าจูง
เราดูรายชื่อแต่ละแต่ละหนุ่มเนี่ย
<laughs>
ต้องบอกว่านี่คืออดีตการแชมป์นั้นเลย
ครับผม
ครับ วันเจริญมาแล้วครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นต้องมา มาชิงชัยกัน
ครับ
แชมป์เพื่อไปชิงการแชมป์ที่นี่โอ้ต้องขอบคุณนะ
หมายเลขสองมาแล้วครับเทพธันวาครับ
ต้อง เทพธันวา